มาจากสิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่ในขณะนี้อยากให้เราได้พบความสุขความสุขนะ ความสุขเป็นสาระสำคัญจำเป็นอย่างยิ่ง ต่อการปฏิบัติธรรมเป็นฐานรองรับเป็นไม้ค้ำยันไม่ให้ล้มล้มละลาย ทำความเพียรบ่เป็นบ่มีความสุขจ้าเถื่อนั่นขี้ข้านเราคนเนาะเอ๊ะซิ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 ตัวตัวมันพระอะไรถ้าไปโยมก็เลิกให้นั่นอื่นนั่นซื้อเว้นเป็นยังเถื่อบ่หันได้พอของตีถ้าพบความสุขอันเกิดจากสมาธิมันจะไม่ล้มเหลวมันเป็นฐานรองรับไปเพราะมีทางออกโลกทั้งโลกทุกวันนี้เขาดิ้นรนต่อสู้เพื่อความสุขแมนบอกหรือเพื่อความทุกข์ก็เพื่อแสวงหาความสุขเรานี่แหละก็เป็นคนคนหนึ่งในโลกเป็นสมาชิกของสมาคมโลกเราสามารถจะพัฒนาความสุขขึ้นมาภายในได้ง่ายๆไม่ต้องไปทุกข์ไปยื้อยื้อแย่งแสวงหากับใครนั่นคือความสุขได้ ลองฝึกในสมาธิสูตรที่สวดเมื่อกี้เนี่ยขึ้นมาก่อนเลยเมื่อเข้าที่แล้วเจริญให้มามันทำถูกแล้วจะเกิดความสุขขึ้นมาก่อนความสุขชนิดนี้เกิดขึ้นมาแล้วแตกต่างกันบ้างกับความสุขที่เราเคยพบเคยเห็นความสุขที่เราพบเราเห็นเรามีเราเราเป็นมาก่อน มันเป็นความสุขที่แอบอิงอาศัยอาศัยอามิตรอาศัยเหยื่ออามิตรนี่แปลว่าเหยื่ออาศัยรูปเป็นเหยื่อของตาอาศัยเสียงเป็นเหยื่อของหูอาศัยกลิ่นเป็นเหยื่อของจมูกอาศัยรสเป็นเหยื่อของลิ้นได้กินแซ่บก็ว่าคักไม่ว่าสุขขันได้ฟังเสียงมันม่วงก็คักก็มีความสุขได้เบิ่งแนบตาแต่เบิ่งดีๆก็ไปสุขนั่นพูดอย่างนี้นะแต่สมาธินี้ไม่อาศัยเหยื่อเลยเห็นว่าสมมตินี่ในหนังสือนั่นอะยังสมาธิงอริโยอนามิโสจตังเยวะยานุปัสสติจอมรู้เฉพาะตนว่าสมาธินี้เป็นอริยะไม่แอบอิงอามิตรอริยะแปลว่าไกลห่างจากข้าศึกใดๆ ไม่แอบอิงความสุขที่เราเคยแสวงหามันต้องแอบอิงอามิตรมีมีเสียงให้ตาเห็นมีเสียงให้หูได้ฟังมีกลิ่นให้ดังได้ดมจมูกได้กลิ่นมีรสให้ลิ้นได้สัมผัสมีความนุ่มนวลทางกายให้สัมผัสมีอารมณ์มันชื่นชอบในใจแต่ตัวสมาธินี้มันพัฒนาไปถูกแล้วไม่อาศัยสิ่งเหล่านั้นเกิดความสุขได้ง่ายความจุความสุขจะขึ้นมาหัวแถวเลยพยายามนะพยายามพยายามให้พบความสุขถ้าพบความสุขแล้วได้รับทางออกที่จะต้องไปดิ้นรนยื้อแย่งแสวงหาอยู่ทางโลกเราไม่ต้องเมื่อไปทุกข์เมื่อไปทุกข์ของเขาความสุขที่เขาแสวงหาเราเราหาได้โดยไม่ต้องมาหาสิ่งนั้นเราพัฒนาขึ้นมาได้เป็นทางออกแก่ชีวิตที่ดีงามที่สุดอันที่สามก็จะรู้เองคนอื่นบอกก็ไม่เข้าใจถ้าทำเองพวกเราจะรู้เองว่าสมาธินี้คนเลวๆลวกๆขี้เกียจขี้คร้านเดียวเสพไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่แสดงธรรมตรัสรู้ใหม่ๆเพราะพระทัยมีพระทัยน้อมไปที่จะไม่แสดงธรรมให้คนทั้งหลายฟังเป็นเดือดร้อนถึงพรหมสหัมบดีพอผู้เป็นใหญ่รีบลงมามามานิมนต์แทนคนทั้งหลาย ขอนิมนต์เถิดพระผู้มีพระเจ้าโลกนี้จะชิบหายถ้าท่านไม่แสดงธรรมขอจงอนุเคราะห์แก่ชาวโลกเถิดผู้ จะฟังรู้เรื่องจะปฏิบัติบัติตามมีอยู่ที่เราอาราธนาพระแสดงธรรมมีคำสุดท้ายว่าสันติทัสันตาปราชกาสาติกาเอเสตุธรรมังอนุกัปปิมังปะชังแปลว่าผู้มีผงธุลีบังตาน้อยๆจะมีอยู่มีกิเลสน้อยไม่เข้มแข็งเข้มข้นมีอยู่ฟังแล้วจะรู้เรื่องจะกระทำตามได้มีอยู่ขอจงแสดงธรรมเถอะเพื่ออนุเคราะห์คนเหล่านั้นทุกคนจักอย่างไรบ่ต้องบ่ต้องสอนก็ได้หรอ มหาพจน์เราก็เข้าใจได้ปล่อยทิ้งซะแต่คนที่จะจะรู้จักก็มีอยู่ทุกคนเมื่อเจริญสมาธิมาถึงจุดนี้ที่มันดำดิ่งลึกซึ้งลงไปมีความสุขขึ้นมามันจะมันจะคิดขึ้นมาเองโอ้เฮ็ดเล่นเล่นเป็นบ่อเนี่ยมันจะไปบอกว่าสอนผู้ใดเนาะทำไมยากเลยอันนี้มันแนวง่ายกว่าเขาจะมาพรมันยากแท้ที่นี่บ่ผู้เฮ็ดอีหลีครับอันนี้ไปคิดต่อไปห่วยเฮาไปเป็นเฮาไปเป็นไผกันตอนนี้เป็นเป็นใครอวิเศษวิโสประเสริฐไปจากไหนเราก็คือคนธรรมดาเราก็คือปุถุชนธรรมดาธรรมดาแต่เราพัฒนามาคนเหล่านั้นทุกคนถ้าเขาพัฒนาเขาก็ทำได้ถึงจุดนี้จะเห็นทุกคนมีความสามารถไม่สามารถจะไปดูถูกใครได้ที่เขาขี้เกียจขี้คร้านก็คิดซะว่าเขาจะไม่มีวาสนาชาติก่อนเขาเคยเขาไม่เคยสร้างสิ่งเหล่านี้มาแต่ก็ยังดีนะเขาได้มาทำอนุโมทนาลูกศิษย์หลวงพ่อทนบาลานเขาบอกว่านี่ดีเลยเราลูกนาเต็มกำได้ลูกหนึ่งเบ็ดซื้อแล้วสมเพียงตามโง่ประมวลพ่องนะชื่อได้ง่ายนะแล้วว่าแม้จะสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหามาเมื่อมันเอาลูกหน้าลูกสอนมาดักแต่ให้มันตรงตรงเป๊ะเบ็ดเบ็ดซื้อแล้วสมเพียงตามโง่เต็มกันได้ลูกหนึ่งคือทั้งหมดแต่สักคนหนึ่งก็ยังดีเพราะมันทั้งหมดบางคนแล้วเลิกก็ได้หัดเขาก็ดีเพิ่มแป๊บเดียวเขาก็โง่ไปพบหมู่พบคณะที่ไม่ดีไปกับเขาเลยนั่นก็ถือว่าเขามีกรรมยะถากรรมมูปคุณอะไรก็เราเดินทางไปตามกรรมของเขานี่ให้เหมือนกันดอกไม่ได้ดอกแต่เราก็ไม่ได้อย่างเดียวคือชักชวนวิงวอนแนะนำพร่ำสอนทั้งแนะทั้งนำนะว่าแนะซื้อไรนำผอมเหตุแนะนำพร่ำสอนสอนอยู่บจาสอนอยู่บเศร้าทำไปทำมาชักชวนวิงวอนอันนั้นเลยพอบังคับดอกขอส่วนเจ้าเหตุวิงวอนได้เป็นไงอยากให้เพิ่นดีนะในสมัยพระเจ้ายิ่งยากกว่านี้พระองค์หนึ่งพระธาริพระพุทธเจ้าไม่ได้ไม่ได้ออกอาบัติมาให้พระฉันข้าวครั้งเดียวนะภิกษุทั้งหลายเธอจงภิกษุใดฉันข้าวสองเวลาต้องอาบัติเท่าไม่ได้ว่าให้เว้นเวลาวิกาลตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงวันใหม่ครั้งเดียวในท่านชวนชักชวนมาเถิดภิกษุทั้งหลายจงมาบริโภคอาหารวันละครั้งเดียวเถิดเราตถาคตแค่เราตถาคตก็ฉันเพียงวันละครั้งเดียวถ้าเราฉันครั้งเดียวแล้วกายเราก็เบากระปรี้กระเป๋าเป็นผู้มีความง่วงนอนน้อยโรคในกายก็มีน้อยก็มีแต่ความสดชื่นอาศัยจนะกอเธอจะมาบริโภคอาหารวันละครั้งเดียวเถิดพระภัททาริท่านนั่งอยู่ต่อหน้าท่านบอกแต่ผมนี่ข้าพระองค์เนี่ยกินวันละสามครั้งยิ่งดีเลยว่ะอย่างนี้แห้งไม่ต้องถึงถึงวันละครั้งหรอกวันละสองครั้งสามครั้งก็ยิ่งดีไม่มันจะมีโทษอะไรท่านก็จะไม่ว่าอะไรท่านไม่ได้ชวนมาเถิดนันทานิภิกขเวองฉันวันละครั้งเดียวเมื่อเธอฉันวันละครั้งเดียวแล้วความง่วงนอนง่วงซึมของเธอจะมีน้อยร่างกายของเธอก็จะกระปรี้กระเป๋าเบากายไฟท่าที่เผาอาหารย่อยหมดแล้วก็เบาเป็นผู้มีอาพาธน้อยมีโรคน้อยพระภัททาริก็ดันอยู่ตรงนั้นผมจะขอสามผลในวันนี้เทีเดียวครับปีกายนี้ เนนฝรั่งเศสมาบวชอาตมาให้ศึกวันมันจะกินมันจะเขาสองเทื่อถ้าตื่นตีสองพอไปจะตื่นตีสี่เดี๋ยวเมื่อปฏิบัติธรรมหรือเมื่อปฏิบัติตามใจเจ้าปฏิบัติตามใจเจ้าเจ้าก็ศึกษาเขาไม่ได้นบได้ไหวจะมาบวชได้เขาไม่ได้ปืนไปจี้ขมงจะมาบวชได้เขาไม่ได้มากล่าวขอร้องจะได้สิบวชได้สองมือเลยไปพระพุทธเจ้าท่านทนอดทนต่อพระธาริชวนแล้วชวนอีกแล้วอ้างแต่ว่าเธอแห่งดีนะผมกระปี้กระเป๋าโอ้ยอย่าฟังข่อยแน่แบบนี้นะยังเคยกินดีกว่าเจ้าตัวมหาราชวันมีแต่อาหารดีๆทั้งมือได้กินหลายคนนอนเลิกเวียกเลิกงานโอ้ถ้าเขายังกินสามเทื่ออยู่เลยก็คือคือบ่มีโรคสนะว่ากินทีเดียวจะบ่มีโรคจะมีอาพาธน้อยป้าพาโทไม่อาพาธน้อยแต่ว่าวิถีชีวิตมันมันไม่เหมือนกันนะนักบวชชีวิตไม่อยู่กับคนอื่นนะการกินอาหารแม้สัตว์ทั้งหลายเขากินตามมีตามเกิดเขาหากินได้เท่าที่ที่เท่าที่เขาจะหาได้กินกินครั้งแรกเนี่ยเพียงเพื่อยังชีวิตให้เป็นไปยาปนายะอาปนายะบ่ตายยังชีวิตเป็นไปไม่ได้ออกเรี่ยวออกแรงหากินเองอย่างชาวบ้านครั้งเดียวก็พอชาวบ้านเขากินสามครั้งแรกเขากินเพื่อยังชีวิตสืบไปสืบวันไปครั้งที่สองเขาบริโภคเพื่อจะเอาพลังงานทำงานเลี้ยงครอบครัวผัวเมียเขาไปดินไปถางป่าไปทำไร่ทำนามันต้องพลังที่ครั้งที่สองเมื่อแรกได้สั่งเขากินเองสั่งเขาไม่ได้เรียกมาก็จะกลางคืนเขาก็ทำงานเธอไม่รู้หรอกถ้าเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้บริโภคไม่มีแรงกินเธอหนึ่งเพื่อสืบอายุวันวันกินสองครั้งครั้งที่สองเพื่อจะเอาเรี่ยวแรงไปทำงานหาหาที่มาเลี้ยงชีวิตต่อไปครั้งที่สามกินเพื่อเอาเรื่องเรี่ยวเอาแรงสืบพันธุ์มึงเจ้าจะไปสืบพันธุ์เพื่ออะไรไปทั้งส่วนเลยทั้งชักชวนทั้งวิงบอนทั้งแนะนำคำสอนนี่ท่านเลยตั้งไปธุดงค์ธุดงค์ไม่ไปหายางในป่าได้ทั้งบอกหัวจักนะพอธุดงค์คือแปลกก็แปลว่าหายางในป่าไว้หาธุดงค์คนโง่ไม่รู้เรื่องธุดงค์แค่ไปเดินอยู่ในป่ามาจากคำบาลีว่าทุตังคะทุแปลว่าขัดเกลาขัดให้มันเกลี้ยงหมอมันดำเลยนะให้มันเกลี้ยงเลยนะอังคะองค์ประกอบเมื่อตอนกันทุตังคะออกเสียงเป็นไทยไม่ได้แปลว่าธุดงค์ที่อยู่สิบสามข้อแปลว่าองค์ประกอบเพื่อความขัดเกลากิเลสแต่กิเลสมันมากินหลายขัดมึงลงไปอีกมึงเลยเทียที่จอยเป็นอยู่กับกิเลสก็ได้กิเลสก็จอยเป็นได้จอยอะไรก็ตายเป็นพ่อมแล้วเขาจะให้เนื้อมันหลายจะป้อนถ้าใครรักสวยรักงามมันมาแรงทางกามรมถ้าก็ให้ธุดงค์ข้อหนึ่งอะไรโสสาเป็นกังคะโน่นไปนั่งอยู่ป่าช้าโน่นเป็นวัดอันนั้นข้อธุดงค์ข้อหนึ่งเลยเบิ่งผีเบิ่งสร้างเบิ่งโตอยู่มันงามบอกนะมันจะมันจะขัดเกลาตัวนี้แล้วมันไปจากงวนนี้ถ้าใครที่ข้านอยากกินทื่อๆสบายแปลว่าให้ขัดเกลาตัวอีกข้อหนึ่งปินดะปาเตกังคะสมาธิยามิข้าพเจ้าสมาทานเอาเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดกิจวัตรประจำเมื่อใดบริบิณฑบาตบอกกินดิต้องให้กินเจ้าของไปไปบินมาอันนี้องค์หนึ่งไม่ใช่อาบัตินะใครไม่ได้ไปมันก็ไม่ได้ปอบอาบัติธุดงค์เนี่ยไม่ได้บังคับให้ทำแล้วแต่ใจสมัครอันนี้เขาเรียกวัด อันนึงเป็นศีลอันนึงเป็นวัดคนละกันเลย ศีลคืออันหนึ่งวัดคืออันหนึ่งภารกิจที่จะต้องทำเป็นเครื่องประกอบช่วยช่วยขัดเกลาบางสิ่งบางอย่างที่มันมีมากให้คุณทำให้เจริญถ้าใครรักเห็นแก่ปากแก่ท้องนั่นแอบกินหลายนี่เอาใส่โคเล่สนบาทในกระทุดงได้นี่ ปัตตะปินทิกังคะสมาธิยามิข้าพเจ้าสมาทานเอาองค์ผู้ฉันในบาตรไปวัดบ่เอาอยู่ในผ้าเนี่ยหลายคนไม่แซ่บมันจะไปหาเลือกกินแต่มันแซ่บไม่กินหลายโคเล่สลดมันจะสบายกินหลายสนะอัญญาคุณเชนะยาเป็นต่างกาเมส่วนเปกเคนันติบริโภคอาหารอันเจือปนกันไปยังอัตภาพนี้ให้เป็นไปไม่อะไรกับความอร่อยอร่อยนี่เป็นข้อหนึ่งทิปสามข้อนะบ่มีแต่ข้อด้วยจงไปเที่ยวในป่านะเดินไปนอนในป่าบ่ได้ว่ามีโยลุกขะมูลกังคะถือถือข้อวัดข้อหนึ่งคือนั่งอยู่โคนไม้ไปวัดบ่อยู่ที่วิหารพระเนี่ยแต่ข้อนี้ให้ถือได้ แปดเดือนไม่ให้ถือว่าปีน้ำฝนบ่ให้ไปนั่งอยู่ใต้ห้องไม้เพิ่นว่าสอนให้โง่ปานนั่น มันจะเป็นนิโมเนียปอดบวมตายขึ้นมาให้ได้ถือได้แปดเดือนเท่านั้นในน้ำน้ำแรงกับน้ำหนาวพวกมักสบายไปไปนอนในในเงาไม้อรัญญิกังคะยืนในป่าเป็นวัดเมื่อกี้เขาเสยได้ อรัญญสูตรที่เราพูดเมื่อกี้นี่ยืนในป่าเป็นวัดคือจิตใจมันมักวุ่นวายง่ายเดี๋ยวไปได้เห็นรูปได้ยินเสียงใจกระเจิงไปกับอารมณ์นั้นให้ไปอยู่ป่าไม่ได้บังคับแต่ให้สมาทานบังคับตัวเองอรัญญิกังคะสมาธิยามิอรัญญิกังคังสมาธิยามิข้าพเจ้าถือเอาซึ่งองค์ผู้อยู่ในป่าเป็นวัดเป็นตัวเจ้าของได้หมดบอกเอาเลยแล้วอยู่ป่าอยู่ป่าอยู่โคนไม้อยู่ที่กลางแจ้งให้อยู่ได้เพียงแปดเดือนต่อปียังผลว่าว่าหาไปอยู่มันจะเป็นโรคปอดบวมตายเมื่อกี้เราจึงสวดว่าเธอจะมีปัญญารักษาตนเห็นไหมล่ะว่าให้ซื่อโง่ปานนั้นเด้มีสติเดินสมาธิหาประมาณไม่ได้เธอการห้าอย่างจะเกิดขึ้นแก่เธอบอกดีดีเด็กบอกงานที่พระเจ้ามันบอกเขาจะหลอกแกแหลกเบิดในข้อสูตรแรกที่เราสวดได้สวดสมาธิสูตรก่อนให้เรารู้ว่าการเจริญสมาธิเนี่ยถ้ามันจะเกิดผลขึ้นมาง่ายก่อนอันแรกคือความสุขจะเกิดมาในในต้นๆเป็นแนวหน้าเลย ถ้ามีความสุขแล้วจะรู้จักความความสุขที่เกิดมาจากสมาธิกับความสุขที่แสวงหาภายนอกมันใกล้ห่างกันมากถ้าพระสงฆ์เจริญสมาธิได้พบความสุขความเย็นซิกยากเลยเลยแบบนั้นบ่ซิกบ่อยากสุขซิกหรอกไม่ว่ายี่สิบดีกว่าไปหาอย่างข้างนอกมันอย่างเราเด็กที่บ่ได้ซิก บานี้ใครจะพอยี่สิบไปเฮ็ดพ่อโลกโลกก็บ่ได้ยิ่งขึ้นนี่เรียกว่าอายังสมาธิ อากาสาปุริโสเสวติ ต้องรู้เฉพาะตนว่าสมาธินี้อันคนเลวๆลวกๆเสพไม่ได้เลยเฮ็ดพ่อฉาบสวยในบ่ได้เพื่อนนี่ต้องทำจริงๆคือทำอะไรเฮ็ดพ่อนี้เป็นสิพ่อเวลามันจะเป็นมันเป็นบ่เรื่องสมาธินะต่อมาเมื่อเราได้พบความสุขแล้วเราจะรู้ต่อไปว่าสมาธินี้ไม่ได้อาศัยสิ่งอื่นอาศัยการฝึกจิตอย่างเดียวคือว่าอายังสมาธิอริโยนิรามิโสติย่อมรู้เฉพาะตนว่าสมาธินี้เป็นอริยะไม่แอบอิงอามิตอริยะแปลว่าไกลห่างจากข้าศึกไปไกล แต่ก็ไม่อิงอามิตรจะไม่อาศัยสิ่งอื่นอยู่สักเหตุใดมันเกิดอยู่ภายในความสุขก็สุขภายในไม่ใช่ความสุขอาศัยอามิตรความสุขชนิดนี้ท่านเรียกว่านิรามิโสนิรามิสสุขมันมีความสุขอยู่สองอันอามิสสุขอาศัยอามิสอาศัยตาตาเนี่ยก็สุขจากการได้เห็นหูยินจมูกได้กินเนื้อแสบเนื้อมันเนื้อเป็นเบิงแต่ความสุขที่เกิดจากสมาธินี่ท่านเรียกว่านิรามิสสุขสุขที่ไม่แอบอิงสิ่งใดภายนอกเวลาเราสวดมนต์ปัญญานิปกตานิเมบุญของที่ข้าทำจงช่วยอนุสผลที่มีนาอุทิศเสนาจะและอุทิศให้ปวสัตว์เพื่อขังจะตีเวทางเทโต ให้มีสุขสามอย่างล้นท่านได้จากไหนได้ได้อย่างเดียวได้แต่อามิตรความสุขที่อิงอามิตรอย่างเดียวเราจะต้องมานั่งสมาธิมาฝึกเพื่อจะได้พบสุขสามอย่างทีนี้เราได้มาแล้วอย่างหนึ่งคืออามิสสุขไอ้นี่มันมีอามิสสุขบ่ได้ลูกได้เต้าดอกบ่ได้ผัวได้เมียอามิตรได้ห่างกันไหนเยื่อ แต่ตัวตรงอามิตรไปว่าเยื่อผัวก็เป็นเมียให้เมียก็เป็นเมียผัวแต่มีความสุขมันบอกเราไปผัวเมียกันแบบบ่เป็นเมียกันอยู่ได้ปะเลิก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 ความสุขที่เกิดจากสมาธิเองโอ้ก็จะว่าณตังมาตาณตังเปตาณตังยาตกาตังปตาโหติกรกาแม่ก็ทำให้ไม่ได้พ่อก็ทำให้ไม่ได้ภรรยาสามีก็ทำให้ไม่ได้มิตรสหายก็ทำให้ไม่ได้จะได้มันด้วยจิตที่ตั้งไว้ถูกต้องแล้ว มามาปานิธิตั้งที่ตั้งไว้ดีแล้วจะนำมาให้ ความสุขชนิดนี้เรียกว่านิรามิสสุขไม่ไม่อเวงอาศัยในขั้นที่สองความสุขขั้นที่สามละเอียดมากพวกเราจะไม่เข้าใจถ้าไม่ทำไปพบอาสาบาลีเรียกสั้นอันขยะสุขขยะแปลว่าสิ้นสุขเมื่อสิ้นไปเมื่อเมื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาแต่ถ้ายังมีตัณหาเดี๋ยวก็มีความสุขสองสองชั้นนี้ได้ อันนี้เราจะเข้าใจได้ง่ายอาจจะให้พวกเราไม่พากันฝึกดูถูกกันไม่ได้ผู้หญิงก็เป็นผู้ชายก็เป็นบวชหรือไม่บวชก็เท่ากันไม่เราเมื่อบวชจะเป็นได้พวกเมื่อจำศีลก็เป็นเมื่อวานต้องมาบวชเป็นเป็นแม่ขาวเป็นพ่อขาวได้ไม่ใส่ชุดขาวก็เป็นอลังกโตเจติสมังเจริยะสันโตทันโตนิยโตพมจาริงบุคคลใด เป็นผู้สงบฝึกตนอยู่ สงบสงัดจากกิเลสอยู่ฝึกตนอยู่ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ วางซึ่งสตราอาวุธที่จะเบียดเบียนสัตว์บุคคลผู้นั้นจะใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ชุดสีแดงก็ตามเรากล่าวว่าโส ตวโนตะอวโนสังภิกขุเขาเป็นพราหมณ์ก็ได้เป็นภิกษุก็ได้เป็นสมณะก็ได้ มันพิเศษอย่างนี้การจำศีลแปดถืออุโบสถท่านถือว่าดำเนินตามคติพระอรหันต์คติคือทางไปทางดำเนินของพระอรหันต์อาหารตะคติงอาหารตะคติงทางดำเนินของพระอรหันต์พระเจ้าเทศน์ให้นางวิสาขาฟังมีคนนางวิสาขามาจำศีลแต่เช้าก็เลยบอกพระภิกษุทั้งหลายไปจึงโดวิสาขานี้เธอเป็นผู้ไม่ประมาทกระตือรือร้นเพื่อจะมาจำศีลอุโบสถทุกอุโบสถพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าภิกษุทั้งหลายอุโบสถทั้งแปดประการนี่แหละเป็นอาหารตะคติงเป็นทางดำเนินเป็นที่จะไปถึงความเป็นพระอรหันต์จำเดิมพระอรหันต์ทั้งหลาย เดินตั้งแต่เดิมมาจนถึงวันนี้ของชื่อของท่านท่านจะเว้นจากการฆ่าสัตว์วางสตาวุธแม้เราก็จะเว้นหนึ่งวันหนึ่งคืนนั่นเดินตามรอยพระอรหันต์แล้วจำเดิมแต่พระอรหันต์องค์นั้นบรรลุธรรม ชำแรกกิเลสทำให้สิ้นทุกข์โดยชอบแล้วตั้งแต่แรกๆพระอรหันต์นั้นจะเว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้แม้เราเองเราก็จะเว้นขาดวันหนึ่งคืนหนึ่งตามรอยพระอรหันต์ไปพระอรหันต์ไม่ใช่วันหนึ่งคืนหนึ่งตั้งแต่เป็นพระอรหันต์แล้วหมดเลยไม่ฆ่าตลอดชีวิตไม่ถือเอาสิ่งของเขาไม่ให้โดยตลอดชีวิตไม่พืชตนอย่างเป็นคู่คู่อะธรรมะจริยังไม่ใช่แบบผมไม่ใช่แบบพรหมจรรย์ไม่มีการประพฤติอย่างพรหมแบบมีผัวมีเมียพระอรหันต์ท่านทำไมอย่างนี้ไปก่อนอันนี้แม้เราจะเว้นหนึ่งวันหนึ่งคืนเรากล่าวว่าเขากำลังเดินเมืองตามเส้นทางแห่งพระอรหันต์ในสุดเป้าหมายมันจะไปถึงที่นู่นพระอรหันต์ทุกองค์ที่เจ้าทุกรูปผ่านศีลอุโบสถนี้ซะก่อนเรียกว่าอาริยะอุโบสถนั่นท่านท่านท่านเรียกอุโบสถแปลกๆสามอุโบสถผู้ทั้งหลายอุโบสถ นี้มีอยู่สามอุโบสถอุโบสถหนึ่งโอปาระอุโบสถอุโบสถรักษาเหมือนคนเลี้ยงงัวมันบ่เป็นเจ้าของงัวเลยมันคนรับจ้างเลี้ยงงัวไปอยู่ไปกินหญ้ากินน้ำมากไปไรเขาข้อผู้อื่นพุ่นไม่เขาข้อเกี่ยวของเป็นเป็นอุโบสถนอกพุทธศาสนาเขาไปจำศีลอุโบสถแต่จิตใจเขาไม่ได้ฝึกหัดอะไรจำอยู่จำศีลคือคือโบราณมันจำจำจำศีลแบบเลี้ยงเลี้ยงง่วงแล้วก็หัวจุ่มใส่กันหมากจุกจุกจิกจิกผู้หนึ่งได้หมากอ่อนผู้หนึ่งได้ผู้พันผู้อ้วนใบปอดปอดไม่เขี้ยวว้าวพื้นโลกภัยโลกเฮ้ยเรื่องไห้เรื่องไห้เบิร์ดขึ้นยังแต่งเลยบอกได้เลยอุโบสถสวัสดีภาวนาแน่มันจะบอกกันอย่างเด้ออายุขนานา สติว่านั่งกระถามกันเจ้าอายุเท่าไรแรกวันนี้ใกล้จะตายหรือบ่นะข้าพูดว่าได้เท่านั้นเท่านี้โอ้มันเวลาตัวในใจมันเขาจะตายได้เดี๋ยวประมาณได้บอกกันไม่ถามกันสั้นถ้าเรื่องอารมณ์จิตอย่างไรจิตเจ้าเป็นอย่างไรมอบแนวบอมีความสุขคนเย็นบอบออย่างไรเป็นที่หาทางแลกเปลี่ยนกันเป็นที่เป็นอุโบสถแท้อันมาจำศีลอุโบสถไปว่าได้พ้นอยู่นอกวัดนอกว่าเรื่องปลาถึงตอนดีบอ เขาใส่ดีบอมันพ้นจะลงเลยได้ดีเนาะ ไอ้ได้เส้นเป็นว่าโอปาระอุโบสถอุโบสถเหมือนคนรับจ้างเลี้ยงงัวมันงัวเพิ่นไม่ใช่ไม่ใช่งัวตัวเองแต่ไปรับจ้างเลี้ยงไล่มันไปกินหญ้ามันกินก็กินไปกินหรือวิ่งทางงัวแล้วคำละเสียไรมันของของเจ้าของมันเดือดเอาขาดลังกลางหรือว่ามันได้ลูกจะบังกัน ก็เป็นสัตว์สองนิคันธอุโบสถอันนี้คืออุโบสถนอกศาสนาเขาเว้นบางอย่างแต่ก็ทำอย่างสัตว์เว้นจากการฆ่าสัตว์ในที่ตะวันออกเพื่อนนะขันที่ท่านที่ตะวันออกมุขาขันที่ท่านที่ตะวันตกก็จะขาอยู่พอได้ปิ้งกินอยู่นะเว้นบางทิศทางเว้นบางข้อแต่ก็ทำบางอย่างอันนี้เป็นนิคันธอุโบสถอุโบสถของพวกนี้คนสั่งสอนกันอุโบสถนอกศาสนาแต่ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกอริยสาวกคือใครถ้าแปลให้ตามศัพท์เนี่ยว่าเอาว่าผู้ประเสริฐก็ทำตามแยกสมาแปลเป็นพระอริยเจ้าคนได้เนาะอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เธอไปจำศีลอุโบสถเธอมีความระลึกนึกคิดขึ้นมาได้ว่าจำเดิมแต่พระอรหันต์ทำอาสวะให้สิ้นไปแล้วท่านไม่ฆ่าสัตว์ตลอดชีวิตวางสตราอาวุธในการเบียดเบียนในการเข่นฆ่าสัตว์ตลอดชีวิตพระอรหันต์ไม่มีปืนไม่มีอาวุธไม่มีหน้ามาไม่มีไม่มีเครื่องมือที่จะไปประหารประหารสัตว์ตลอดชีวิตแม้เราก็จะไม่เข่นฆ่าหนึ่งวันหนึ่งคืนไว้ตลอดชีวิตน้ำห้อยพระสกรนะห้อยเย็นพระสกรเนี่ยนะไว้ในห้องห้องแนวห้องเพื่อได้โอ้มือเลยมือก็ได้สองมือก็ได้สามมือไปแล้วก็หนึ่งมาเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนจำเดิมแต่พระอรหันต์ท่านบรรลุอริยเยธรรมมีเลทั้งสิ้นไปแล้วถ้าไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ให้ตลอดชีวิตแม้เราก็จะไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้วันหนึ่งคืนหนึ่งบ่ให้ตลอดชีวิตได้บกลุ่มนะต้องสะก่อนแม้นี้เรากล่าวว่าเธอกำลังดำเนินไปตามอริยปฏิปทาหันตะติงดำเนินไปตามเส้นทางพระอรหันต์เราเรียกว่าอุโบสถเช่นนี้เป็นอริยอุโบสถไม่ เสพกามวันหนึ่งคืนหนึ่งไม่พูดปดพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อหยาบคายภาษาบาลีว่าปิสุณาวาจาไม่ส่อเสียดก็ให้พิกันเพราะว่าพิกันเพราะอย่างไรคือง่ายๆมันคือพิกันพระอรหันต์ทั้งหลายท่านตรัสรู้แล้วท่านจะไม่พูดปดคำหยาบอาทอยหยาบคายส่อเสียดเพ้อเจ้อพวกไม่มีเหตุมีผลปากว่าบลดท่านเว้นขาดตลอดชีวิตแม้เราเองจะเว้นเพื่อระยะวันหนึ่งคืนหนึ่งนี้เรากล่าวว่าเขากำลังเดินเนินไปตามรอยแห่งพระอริยเจ้าตามเส้นทางแห่งพระอรหันต์ถึงข้อที่แปดทั้งหมดพระอรหันต์ต้องผ่านอริยเจ้าต้องผ่านทางเส้นนี้เมื่อผู้ใดสมาทานศีลอุโบสถประเภทนี้ พระอรหันต์ทั้งหลายท่านย่อมอัจฉตังเจโตสมถมนุยุตโตตามประกอบความสงบในจิตจะเป็นประจำอัจฉตังเจโตสมถะอนุยุตโตท่านจะตามประกอบความสงบภายในจิตให้จิตสงบไปเรื่อยๆถึงวันสิ้นชีวิตต่อชีวิตแม้เราเองเราก็จะอัจฉตังเจโตสมถะมนุยุตโตเราเองก็จะตามประกอบจิตของเราให้มันสงบภายในภายในไปหนึ่งวันคืนหนึ่งคืนเพื่อว่านาเดินแต่สอบมานั่งสมาธิเนี่ยอันนี้อะไรเรียกว่าอัจฉตังเจโตสมถะมนุยุตโตตามประกอบความสงบภายในจิตประจำพ่อคนขึ้นเรื่อยๆแต่ทางเช่นนี้เรากล่าวว่านี่แหละคืออริยอุโบสถคือดำเนินตามปฏิปทาของพระอริยเจ้ามีผลอันไพบูลย์มีผลอันรุ่งโรจน์อ้าวว่าขนาดทั้งรุ่งโรจน์ทั้งไพบูลย์เขาสามารถจะเข้าสู่ปกติเทวโลกได้ทุกชั้นในสากมาวจรนี้แต่ว่าละจิตของเขาโดนสุดท้ายจะนุ่งหนาวไปไหนหรือถือโบสถเนี่ยสั้นไปสั้นได้ก็ได้เราจึงกล่าวว่าบุคคลเหล่านี้ปุญญานิกริตวาสุกุตริยานิคนเหล่านี้ทำบุญที่มีความสุขไปกำไรกำไรมากเมื่อห้าไปสู่สวรรค์กำไรกว่าที่นี่สูงกำไรกว่ากันที่นี่ความสุขห้าเปอร์เซ็นต์ให้ไปสู่สวรรค์ความสุขไปอาจจะเป็นพันเปอร์เซ็นต์ไปที่กันมันก็เลยเป็นกำไรพันเปอร์เซ็นต์อย่างไรนี่พอมือนึงพอยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่คนมือนึงพอสองร้อยปี ยามาสองร้อยปีวันหนึ่งที่นี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงวันหนึ่งที่ดุสิดาสี่ร้อยปีกำไรบอกยี่สิบสี่ชั่วโมงกับสี่ร้อยปีมันกลายเป็นกำไรมากไหมความสุขที่ต้องเสวยใช้เวลาเสวยความสุขนั้นกำไรด้วยเวลานี้อันนี้เรียกว่าอริยอุโบสถเหตุเบิดทานก็ได้ให้ศีลก็ได้รักษาภาวนาก็เจริญ อันนี้เราเป็นมิตรเกินกว่าเจ็ดเก้าแล้วเราเดินตามกันมา วันนี้เราเป็นสหายหายกว่าสิบสิบสองเก้าแล้วที่มาจำศีลด้วยกันพระสงฆ์เจ้าที่บวชด้วยกันไปวิทยาบาตด้วยกันหนึ่งมันหลายกว่าไอ้มันมันเป็นพระพันเก่าหรือว่าเรียกว่าสหายโย อนัทวาสเกนะยาตีโหติเดินร่วมทางกันสิบสองเก้าขึ้นไปนับว่าเป็นญาติญาติกันทั้งหมดแล้วเนี่ยญาตินั่งร่วมกันเพื่อบริวารเพราะว่าเป็นอย่างถ้าอยู่ร่วมกันถึงหนึ่งเดือนเรียกว่ากึ่งเดือนภาษาโบราณว่ากึ่งครึ่งนั่นนะกึ่งมาสทมาเส มาสทมาเสนะ อติโหติอยู่ร่วมกันถึงเดือน